สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้าก็มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิบจ้ากับแนวทางแอดจอยพารวยเช่นเคยเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยวันที่ ยี่สิบเก้าเนาะจ้าก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ ยี่สิบแปด กันก่อนเนาะจ้า วันที่ ยี่สิบแปด เด่นอยู่ที่ เจ็ด หนึ่ง เก้า ลูดเน้นลูดอยู่ที่เจ็ดกับเก้าเนาะจ้าผลจะน้อยเฉพาะกิจบนออก เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งหกอันนี้จับคู่รูดไปเนาะจ้า โอ้โหเด่นหนึ่งรูดหนึ่งเด้งเนาะจ้าถ้าน้ำหนึ่งไปรูดกระเด้งตรงๆเนาะจ้าหนึ่งหกเฉพาะกิจบนเนาะจ้าล่างออกเก้าเจ็ดเก้าเนาะจ้าเจ็ดเก้ามีบอเจ็ดเก้ากะ เดี๋ยวนะเจ็ดเก้ากับเขากันไปเก้าเจ็ดเนาะจ้าตัวเน้นกันเลยที่เดียวเนาะจ้าเอา ได้เฮเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจเด้งบนจ้า เจ็ดเก้าเข่าเก้าเจ็ดเน้นเน้นจ้าเด่น เก้าลูดเก้าเด้งจ้าเด่นเจ็ดลูดเจ็ดเด้งจ้า สำหรับพิเศษสี่สี่หก สี่สี่หกมีบอสี่สี่หกอันนี้รูดไปเนาะจ้า ล่างพิเศษออกห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดกระจับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะพี่พี เอฟ ซีจ้าโอ้โห มีแต่เจ็ดสี่เนาะจ้า เด่นเจ็ดรูดเจ็ดเด้งเนาะจ้าซ้ายรูดฐานน้ำเจ็ดไปรูดกระเด้งเนาะจ้าน้อยพิเศษบนล่างเนาะจ้าหาเจ็ดเจ็ดห้าเนาะจ้า สำหรับน้อยปกติจ้าบนออกศูนย์หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งจ้า สี่หนึ่งมีบอสี่หนึ่งกับเขากันไปตัวเน้นเต็มๆเนาะจ้าสี่หนึ่งเนาะสี่หนึ่งเข่าหนึ่งสี่เนาะจ้าเอาได้เฮได้กรีดได้โดดเนาะจ้า น้อยปกติเด้งบนจ้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่จ้า สองตัวล่างน้อยปกติออกเก้าสามเก้าสามมีบอเก้าสามเข้ากันไปตรงๆเนาะจ้าน้อยปกติเด้ง บนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเก้าสามตรงๆสำหรับน้อยปกติเด้งบนล่างจ้าสี่หนึ่งเก้าสามตรงๆสำหรับน้อยวีพี่จ้าสี่หาเจ็ดโอ้หาเจ็ดเด้งตัวเก่าอีกเนาะจ้ารุดไปเนาะเข้าแต่เด็ดเจ็ดรุดเจ็ดเนาะจ้าหาเจ็ด ล่างน้อยวีพี่ออกสามเจ็ดสามเจ็ดมีบอสามเจ็ดกะเข้ากันไป เจ็ดสามเนาะจ้าเอาได้เฮได้กรีดได้โดดอีกอยู่เนาะจ้าสำหรับน้อย รอบ วี ไอ พี เนาะจ้าเด้งล่างเนาะจ้าสามเจ็ดเข้าเจ็ดสามจ้าเน้นๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้า สำหรับสุดสามตัวรูดไปเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจออกเก้าหนึ่งหกแอดจอยให้เจ็ดหนึ่งเก้าโอ้โหอันนี้ก็เสียดไปแต้มเดียวอีกเนาะจ้า ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามแนวทางฮานอยกับแอดจอยมือนี่เนาะจ้าก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามแนวทางกับแอดจอยจ้าเข้าสามน้อยกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับมือนี่เนาะก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามฮานอยกับแอดจอยจ้า สำหรับแนวทางฮานอยวันที่ยี่สิบเก้าเนาะจ้าคลิปนี้ก็กะมาเบิง รับชมไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้าแนวทางมีข่าวมีรุดเนาะผิดพลาดตรงใดแอนจอยก็ต้องขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้า บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอคุณละหนึ่งไลค์ขอคุณละหนึ่งแชร์ขอคุณละหนึ่งติดตามเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดก็ สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้ก็อาจสิ อ่ะอยู่ในระหว่างแบบ บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะก็สิอยู่ในแบบตัวเดิมๆจ้ะ เด่นมื้อนี้อยู่ที่หนึ่งสองหกเอาเน้นรูดอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งกับหกละกันเนาะจ้าสองกับรูดได้เนาะสำหรับสายรูดเฮาจ้ะหนึ่งห้าหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ เด่นสองรูดสองมีสองหนึ่ง สองห้า สองสี่ สองหก สองสามจ้า สำหรับเด่นหกรูดหกมีหกสี่ หกสาม หกห้า หกศูนย์ หกเก้าจ้ะ สำหรับมื้อนี้แอดจอยขอกันเบิ้ลไว้เนาะจ้ะส่วนสุดสามตัวมื้อนี้แอดจอยบ่ขอจับเนาะจ้ะเพราะว่า มื้อนี้แอดจอยได้ติดเบิ้ลเนาะขอเอาเบิ้ลละกันเนาะจ้ะสี่สี่สำหรับเบิ้ลมื้อนี้ติดอยู่ที่สี่สี่ ห้าห้า สามสาม ถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็สามารถกันเบิ้ลรูดเบิ้ลได้เนาะจ้าสายเบิ้ลของเฮาเนาะอ่ะ แต่ว่าเบิ้ลนี่ก็บ่มามื้อวันสองวันแล้วเนาะจ้าสำหรับเลขเบิ้ลเนาะ อ่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็แอดจอยก็คำนวณได้ติดเบิ้ลเบาๆจ้ะ หกหก สำหรับเลขเบิ้ลสี่สี่ห้าห้าสามสามสองสองหนึ่งหนึ่งและหกหกสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับเบิ้ลสี่สี่ห้าห้า สามสาม หกห้า หกศูนย์ หกสี่ สองหนึ่ง ถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สองห้า สองหกจ้ะหนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งห้า นี่คือแนวทางฮานอยของวันที่ยี่สิบเก้าจ้ะกะประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้า ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมองไหนแอจอยต้องขอโทษขออภัยพีพี เอฟ ซีหลายๆเนาะจ้าเขามาแล้วกะฝากเป็นกำลังใจให้กับแม่จอยด้วยเนาะจ้าขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าปิดไปได้ก็กดกระดิ่งไว้เบาๆเนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี ได้รับชมเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า